สวัสดีค่ะ
สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ ADR Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ สพป.ศรีสะเกษเขต 4 ประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2565 ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญณัฐ กุณรา นักเรียนชั้นป .4/8 ห้องเรียนพิเศษ EP ค่ะ
ดิฉัน เด็กหญิงกนภัทร บุตรแสงเจริญ นักเรียนชั้นป .4/8 ห้องพิเศษ EP ค่ะ
ข่าวแรกวันนี้นะคะ นายสมยศภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนำคณะครูนักเรียนทำพิธีเชิญธงชาติ เพื่อรำลึกถึงวันธงชาติไทยค่ะ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ค่ะ เวลา 8:10 น.นายสมยศภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนำคณะครูนักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธง และมีพิธีเชิญธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย เพื่อรำลึกถึงวันธงชาติไทยในวันที่ 28 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งในวันนั้นไม่ได้ทำพิธีรำลึกเนื่องจากมีพายุฝนตลอดทั้งวัน
นายสมยศ ภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัลแก่นักเรียนที่เข้าแข่งขัน รายการโรบอทแคมป์ 2022 เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2565 นายสมยศ ภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัลแก่นักเรียนที่เข้าแข่งขันรายการโรบอทแคมป์ 2022 โดยสามารถทำคะแนนได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภทถุงยังชีพ โดยโรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขัน 2 ทีม ทีมละ 3 คน โดยแข่งขันเมื่อวันที่ 15-16 กันยายน 2565 ที่โรงเรียนศรีรัตนวิทยา อำเภอศรีรัตน จังหวัดศรีสะเกษไออุ่น ข่าววันนี้หมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ แล้วอยากจะฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ให้รักษาความสะอาดหลังทานอาหารเสร็จด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้คุณครูบุษบามโนชาติ หัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ ก็ได้จัดเวรประจำวันหน้าห้องเรียนพิเศษให้เราได้รับผิดชอบแล้วค่ะ
งั้นเราลากันเลยนะคะ
พวกเรา ADR Channel Flash News ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ